สวัสดีค่ะ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ การท่องเที่ยวคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งค่ะ หาเวลาวันหยุดนะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่ไปไหนไกลค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ชื่อว่าเมืองออยเพนนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Eupen นะคะ ออยเพนเป็นเมืองเล็กๆของประเทศเบลเยียมนะคะ ที่อยู่ติดกับเขตชายแดนประเทศ Germany ค่ะ ซึ่งอยู่จากเมืองอาเคินของประเทศ Germany นั้นเพียง 45 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ทางด่วนหรือว่าออโตบานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สามารถเชื่อมโยงแล้วก็วิ่งรถถึงกันได้ค่ะ เมืองออยเพนนั้นนะคะ มีความกว้างแค่ 103 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แล้วก็มีประชากรแค่ 19,000 คนเท่านั้นเองค่ะ เมืองแห่งนี้นะคะถูกกล่าวขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกนะคะ ก็ประมาณปี 1000 กับ 40 นะคะเพื่อนๆ ก็เท่ากับว่ามีอายุนานมากกว่า 1,000 ปีมาแล้วนะคะ สมัยก่อนนั้นนะคะ เมืองแห่งนี้เคยตกเป็นของเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นของฝรั่งเศสแล้วก็ปรัสเซียนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็เป็นของราชอาณาจักรเบลเยียมนะคะ ตั้งแต่ปี 1830 เป็นต้นมาค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ประเทศเบลเยียมนั้นเป็นประเทศที่พูดหลายภาษานะคะ อย่างเช่นภาษาดัตช์ของเนเธอร์แลนด์นะคะ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีบางเมืองที่พูดภาษาเยอรมันนะคะ แล้วเมืองออยเพนแห่งนี้นะคะ ใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาราชการค่ะ ฉะนั้นในเมืองแห่งนี้นะคะ ก็จะมีกระทรวงของชุมชนที่พูดภาษาเยอรมันในเบลเยียมนะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองแห่งนี้ค่ะ ในตัวเมืองนั้นก็เงียบสงบมากๆเลยนะคะ แต่ก็มีบ้านเรือนที่สวยงามนะคะ เป็นแบบเก่านะคะเพื่อนๆ เดินชมเดินเล่นกันแบบสบายๆนะคะเพื่อนๆ วันนั้นเราเดินกันแค่ในตัวใจกลางเมืองนะคะ ไม่ได้ออกนอกตัวเมืองนะคะ ก็ยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ บ้านเรือนเก่าแก่นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีๆค่ะ ดูบ้านเรือนหลังนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ เป็นแบบเก่าแก่ค่ะ ตัวเลขแกะสลักนะคะ 1851 ถึง 1855 นะคะ ก็แสดงว่าโบสถ์นี้สร้างมานานแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นด้านหน้ากระทรวงของชุมชนที่พูดภาษาเยอรมันนะคะเพื่อนๆ ที่ควบคุมเกี่ยวกับภาษาเยอรมันในเบลเยียมนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆเงียบๆนะคะ แต่บ้านเรือนก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็มีการซ่อมถนนในช่วงนี้นะคะ ตึกนี้แกะสลักด้านบนนะคะ ปีคศ 1697 ค่ะเพื่อนๆ สร้างมา 300 กว่าปีแล้วนะคะ ธงชาติของเบลเยียมนั้นก็จะคล้ายๆกับธงชาติของเยอรมันนะคะ แต่ว่าธงชาติเบลเยียมจะเป็นแนวตั้งนะคะ ธงชาติของเยอรมันจะเป็นแนวนอนนะคะเพื่อนๆ ก็คือมี3สีนะคะ มีสีดำ สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ บ้านหลังนี้ดูเก่าแก่มากๆนะคะ หน้าต่างก็ยังเป็นกรอบยังเป็นไม้อยู่นะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติในฤดูใบไม้ร่วงก็สร้างสีสันให้ในตัวเมืองออยเพนนั้นน่าเดินมากขึ้นนะคะ ด้วยสีสันของใบไม้แล้วก็ใบไม้ที่ร่วงค่ะ ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ก็มีอนุสรณ์สถานเพื่อที่แสดงถึงการระลึกถึงใครสักคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะบรรยากาศค่ะ และนี่ก็คือโบสถ์คาทอลิกประจำเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่าเซนต์นิโคลาสนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านข้างของทางเข้านั้นนะคะ ก็มีรูปปั้นพระเยซูอยู่ค่ะ โบสถ์ประจำตำบลชื่อว่าเซนต์นิโคลาแห่งนี้นะคะ ก็เป็นโบสถ์คาทอลิกค่ะเพื่อนๆ นิโคลาหรือนิโคลัสนะคะ ก็เป็นนักบุญนะคะที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ได้มาสร้างโบสถ์แห่งนี้นะคะ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี 1720 ถึง 1726 นะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจัตุรัสใจกลางเมืองที่มีหอคอยโดดเด่นนะคะ ภายในโบสถ์ก็มีการตกแต่งที่สวยงามนะคะ มีงานศิลปะที่มีคุณค่า มีแท่นบูชาที่ทรงพลังนะคะ โบสถ์แห่งนี้ก็มีการบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมหลายครั้งเลยนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีการถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่นะคะ เมื่อปี 1949 ค่ะเพื่อนๆ แล้วต่อมาก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมเรื่อยมาค่ะ การท่องเที่ยวใน Europe นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเที่ยวในตัวเมืองนั้นนะคะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการเที่ยวชมโบสถ์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ทราบถึงประวัติแล้วก็ความเป็นมาของชาว Europe นะคะ จากโบสถ์ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ โบสถ์จะเป็นศูนย์รวมทางด้านจิตใจของคนค่ะ ซึ่งจะสังเกตว่าถ้าเป็นคลิปท่องเที่ยวของช่องหน่อยนะคะ เกือบจะทุกๆคลิปนะคะ จะต้องพาชมโบสถ์ค่ะ เพราะว่าโบสถ์แต่ละที่ก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไปค่ะ ความสวยงามของสถาปัตยกรรมทาง Europe นั้นก็สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะหน้าต่างนะคะ ก็จะมีการนำหินเป็นสีๆนะคะเพื่อนๆมาทำเป็นเรื่องราวค่ะ แล้วก็รูปปั้นต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดจากตำนานบ้าง เรื่องจริงบ้าง หรือว่าเกิดจากจินตนาการบ้างนะคะสำหรับโบสถ์แห่งนี้นะคะ มานั่งที่นั่งไว้สำหรับสวดมนต์นั้นนะคะ จะมีแกะสลักไว้นะคะ ว่าใครตำแหน่งไหนจะนั่งตรงไหนนะคะ ส่วนมากจะเป็นด้านหน้านะคะ อย่างเช่นผู้ปกครองเมืองหรือเจ้าเมืองนะคะ จะนั่งด้านหน้าค่ะ แล้วก็มีลำดับลดหลั่นกันไปนะคะ ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ได้มีทุกโบสถ์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางโบสถ์เขาก็ไม่ได้มีการสลักชื่อหรือว่าตำแหน่ง หรือว่าใครจะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ
Mit den Muscheln vom Jakobsweg.
ไม้กางเขนสัญลักษณ์ของเยซูอยู่ด้านบนนั้นนะคะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ หน้าต่างสวยงามมากๆเลยนะคะ สีสันแล้วก็เรื่องราวนะคะ ภาพวาดต่างๆนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องราวแล้วก็ความรู้สึกต่างๆนะคะ เพื่อนๆในภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ ชมด้านในกันแล้วก็ออกมาด้านนอกกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดินต่อในเมืองอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารกลางวันแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเดินหาร้านอาหารทานกันดีกว่าค่ะ ก็เดินมาเจอร้านอินเดียนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าร้านอาหารอินเดียที่เยอรมันนั้นอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะลองชิมที่เบลเยียมสักหน่อยหนึ่งนะคะ ว่าจะอร่อยเหมือนที่เยอรมันหรือเปล่านะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะเพื่อนๆ เมนูก็มีหลากหลายค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่ต่างกับที่เยอรมันมากนักนะคะ ออเดิร์ฟของเราก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกะหรี่ปั๊บค่ะเพื่อนๆ มีไส้ถั่วนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มค่ะ เป็นออเดิร์ฟเล็กๆนะคะ ส่วนอาหารจานหลักก็จะเป็นข้าวแล้วก็แกงกะหรี่นะคะเพื่อนๆ รสชาติและราคาก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจนะคะเพื่อนๆ และนี่คือด้านข้างฝาผนังนะคะของร้านอาหารค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็มาเปิดโลกทัศน์ด้วยกันนะคะมาเที่ยวเมืองเล็กๆที่น่าเดินน่าเที่ยวด้วยกันในวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนด้วย วิวท้องฟ้าสวยๆนะคะวิวข้างทางสวยๆค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ